ร้อนไหมคะ
ร้อนมากร้อนจริงๆเหนื่อยมาก
ทำงานเหนื่อยนะวันนี้
นี่คือเอาจริงๆนะผมไม่ได้เดินไปไหนหรอก ผมบอกท่านผู้ชมตรงๆเลยผมแค่ออกมาตรงเนี้ยเพื่อจะถ่ายนะ เพื่อจะโชว์ว่าเดินเข้ามามันร้อนอะ่ะ แต่คือแค่ออกมาตรงเนี้ยก็คือร้อนแล้วเนี่ยนะครับแต่ไม่คือไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าข้างบนเนี่ยเรามีแอร์ ที่โคตรโคตรเย็นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูว่าแอร์ตัวนี้ดียังไง ผมไม่ต้องกลัวเลยนะ เปิดเข้ามาเนี่ยเย็นเลยเพราะเราเพิ่งเปิดไปประมาณไม่ถึง10 นาทีเลย ฟานป้ายานะครับ ตอนนี้ไปขึ้นไปดูกัน ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนมาก อากาศร้อนเสร็จขนาดที่ผมต้องไปติดต่อแอร์ Mitsubishi มาสปอนเซอร์เราเพื่อผมจะได้เปลี่ยนแอร์ใหม่ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันร้อนขนาดไหน ผมออกไปตีกอล์ฟข้างนอกนี่คือมันขึ้น 36 32 เงี้ย แต่มัน feel like 40 43 เลย ไอ้ feel like ที่เขาบอก 39 ไม่จริง กูบอกเลยแม่ง feel like 43 จะตายนะครับมีคนไปตีกอล์ฟนี่คือแบบเป็น heat stroke เสียชีวิตก็มีอันตรายมากนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้แล้วก็อยู่บ้านอ่ะปกติแล้วผมจะมีความรู้สึกว่ายังไงบ้านกูก็เย็น ไม่กลัว เพราะผมเป็นคนเปิดแอร์นี่คือ cool อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศา 18 องศาแล้วแต่ เครื่องเลยนะครับ ปีนี้มันร้อนมากนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่าเราควรจะซื้อแอร์แบบไหน เราควรจะใช้ระบบแบบไหนด้วยนะครับ มันมีทั้งประหยัดไฟระบบที่แบบช่วยเราในหลาย ๆ อย่างนะครับ บางทีท่านผู้ชมมาเสร็จปั๊บเราเปิด cool อย่างเดียวนะครับ มันมีหลาย ๆ โหมดในแอร์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ใช้โหมดนี้ แล้วก็มีหลายโหมดที่มันมีความสำคัญในการใช้ชีวิตของเรา แต่เราไม่เคยใช้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงระบบพวกนั้นนะครับ วิธีที่ท่านผู้ชมอยากประหยัดไฟสุดเพราะว่าบอกตรงๆค่าไฟขึ้นแน่นอนในช่วงหน้าร้อนนะครับ นี่ขนาดมีนานะท่านผู้ชมลองคิดดูเมษาจะขนาดไหนตอนเราถ่ายเนี่ยมีนาอยู่โหร้อนมากแล้วเมษานี้รับประกันเลยนะครับไม่งั้นเขาไม่ให้หรอกสงกรานต์20 วัน <laughs> อย่างแรกเลยนะครับมันจะมีโหมด cool อันนี้ท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วนะครับโหมด cool ก็คือเป็นรูปเกล็ดน้ำแข็งนะครับผมจะเปิดที่ 21 องศาแล้วกันนะท่านผู้ชม 21 องศา cool ทำงานยังไงใช่ไหมครับตอนนี้อุณหภูมิห้องผมอาจจะอยู่มา 25 วิธีที่ Air Mitsubishi Heavy Duty รุ่นนี้นะครับเขาทำงานก็คือเขาก็จะผลิตความเย็นออกมาให้เราเนี่ยห้องนี้เย็นที่สุดตอนอุณหภูมิที่ผมเข้ามาอยู่ 25 องศา ก็จะตกลงมาเรื่อยจนถึง 21 21 เสร็จปั๊บเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าจะหยุดใช่ไหมไม่ใช่ครับเขาจะตกไปถึง 20 ต่ำกว่าที่เราใช้ที่เราเซตไว้เนี่ย1องศา เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยคงที่ที่ 21 องศาไม่ตกไปเป็น 18 17 ที่เราหนาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือวิธีทำงานของโหมด cool นะครับส่วนโหมด dry อันนี้ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคือโหมดอะไรใช่ไหมเราไม่ค่อยใช้ใช่ไหมอันนี้สำคัญมากนะปกติแล้วเนี่ยในห้องเราเนี่ยโดยการเปิดแอร์เนี่ยมันจะชื้นท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าโอ้โหโคตรเกลียดเลยอ่ะ ชื้น นอนแบบแอร์ไม่ดีเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่สบายใช่ไหมเพราะว่าท่านผู้ชมไม่เคยใช้โหมด dry อย่างน้อยครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์เราควรใช้โหมด dry ถ้าเราเปิด cool ตลอดเปิดโหมด dry ไว้บ้าง เพราะว่าแอร์เนี่ยก็จะทำงานเอาความชื้นในห้องเนี้ยออกไป ถ้าสมมุติท่านผู้ชมแบบนอนแล้วรู้สึกว่าความชื้นมันแบบอึดอัดอะไรเงี้ยแล้วนอนไม่ค่อยหลับนะครับแนะนำให้เปิดโหมด dry บ้าง หรือว่าเป็นโหมด auto เนี่ยที่เราเปิดไว้ก็คือโหมด auto เขาก็จะปรับให้เรา ถ้าสมมุติแบบเราตั้งอุณหภูมิไว้ 21 เงี้ยเขาก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นถึงนี้ พอถึงอุณหภูมิเสร็จปั๊บก็จะเปิดโหมด dry ไว้ก่อนเนี่ยเพื่อคุมให้ความชื้นและอุณหภูมิในห้องเราเนี่ยสบายกับตัวเรา จริง ๆ ถ้าชื้นไปนอนไม่สบาย ถ้าแห้งไปก็คันผิวนอนไม่สบายเหมือนกันนะครับระบบแอร์รุ่นนี้เขามีการปรับให้ท่านผู้ชมใช้โดยการที่ท่านผู้ชมนอนสบายที่สุดนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆ แต่ที่เด่นกว่านั้นเลยนะครับก็คือโหมดนี้ครับ Night Set โหมดนี้ดีมาก ถ้าเรากดปุ่มนี้ อย่างผมปลดตอนนี้ไว้อย่างเงี้ยโหมดเนี้ยเขาจะดูแลแอร์ auto ตอนที่เราไม่อยู่บ้าน ก็คือท่านผู้ชมเคยเป็นไหมกลับมาบ้านห้องผมอยู่ชั้น 4 ใต้หลังคาเลย มันจะร้อนมาก พอเรากลับมาบ้านนี่คือตอนกลางคืนนะ4-5 ทุ่มกลับมาแล้วเนี่ยแต่ว่าคือบ้านเราโดนเหมือนเตาอบมาทั้งวันอะแล้วพอเรากลับมาเสร็จปั๊บมันจะแบบอบอ้าวมากกว่าจะเปิดแอร์ระหว่างที่เราไปอาบน้ำเราเปิดแอร์แล้วค่อยไปอาบน้ำเสร็จปั๊บออกมาแอร์ยังไม่เย็นเลย ไม่ต้องห่วงแล้วครับท่านผู้ชมมันจะไม่เป็นแล้ว เพราะว่าเรามีระบบ Night Set ก็คือตอนเราออกจากบ้านเราไปอ่ะเรากด Night Set แอร์ก็จะดูแล ของมันเองเลยนะครับให้อุณหภูมิในห้องเราเนี่ยไม่เกิน 33 องศา คุมไว้ให้คงที่ไว้ที่ 33 องศา พอเรากลับมาบ้านอ่ะห้องเราเนี่ยมันไม่ได้เย็นหรอกแต่มันจะไม่ร้อนมาก เพื่อพอเราเปิดแอร์เสร็จปั๊บเนี่ยแอร์เราก็จะเย็นเร็วสบายตัว โดยที่มันไม่ต้องมานั่งทำงานหนักที่จะเอาอุณหภูมิที่มันอบอ้าวร้อนอยู่ในบ้านเรานะครับตอนที่เรากลับมาอันนี้คือสำคัญมากทำให้การเดินเข้ามาในบ้านของคุณเนี่ยรู้สึกว่าเออบ้านก็เย็นพอสมควร พอเปิดแอร์ก็จะเย็นขึ้นอีก อันนี้สำคัญนะครับผมชอบมาก แล้วก็แต่ก่อนห้องเนี้ยร้อนมาก เราเปิดแอร์เย็นก็จะเย็นแค่ตรงนี้ ตรงอื่นคนอื่นอยู่ที่อื่นร้อน แต่พอเรามาใช้แอร์รุ่นนี้ดีมากเพราะว่าเขามีระบบอันนี้ 3D ระบบ 3D คือ3มิติ 3D Auto อะนะอันนี้ดีมาก พอเรากดเสร็จปั๊บเนี่ยแอร์รุ่นนี้ก็จะใช้ใบปรับทิศทางเนี่ยขยับไปไม่ว่าจะเป็น 2 อันนี้นะครับแล้วก็อันข้างในอีกเนี่ยปรับให้ทิศทางเนี่ยของแอร์ที่ไปเนี่ยไปทั่วห้องทำให้เรารู้สึกเย็นทั้งห้อง เขารู้อะว่าตรงไหนที่เขาต้องไปทำความเย็นอ่ะเออเจ๋งมากเลยผมรู้สึกว่าแป๊บเดียวเลยนะเย็นทั้งห้องเลย อันนี้คือดีมากๆ ถ้าท่านผู้ชมอยากปรับเองก็ได้แล้วก็จะมีแบบระบบขึ้นกับลง แล้วก็ LR ก็จะเป็นซ้ายกับขวา แล้วก็มีระบบ Silent Silent คือสมมุติเราแบบอยากนอนเนี่ยเราก็กดระบบ Silent แอร์ก็จะทำงานเงียบมาก ส่วนตัวผมเป็นคนนอนเนี่ยต้องมีเสียงแอร์ผมถึงจะหลับสบายมันเหมือนกล่อมผมไป แต่ถ้าบางคนไม่ชินก็ลองกดระบบ Silent ก็ได้นะครับ
เสียงน้อยต้องมีใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วก็จะมีระบบอีกอันหนึ่งเป็นระบบแฟน มันเป็นระบบเหมือนทิศทางลมนะครับท่านผู้ชมก็กดใช้ดูอันเนี้ยคือเราไม่ต้องการทำความเย็นแอร์ก็จะไม่ทำความเย็นเลย แค่ใช้อากาศให้ห้องนี้ถ่ายเทอากาศไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เปลืองไฟด้วยเพราะว่าคอยเย็นไม่ทำงานอ่ะ เพื่อให้มันมีแค่ลมหมุนเวียนให้ห้องนี้เราไม่ต้องใช้พัดลมแล้วก็เป็นอีกระบบนึงที่เผื่อท่านผู้ชมอยากใช้นะครับแอร์ที่สำคัญนะท่านผู้ชม ยุคนี้นะครับเราให้ดูประหยัดไฟเบอร์ 5 นี่ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมต้องดูดาวด้วย 5 เนี่ยมีเยอะมาก จริง ๆ มันไม่มีแอร์ประหยัดไฟเบอร์ 2 แล้วอะทุกวันเนี่ย5คือ standard แบบแน่นอนแล้ว แต่ 5 ไม่มีดาว 5 1 ดาว 5 2 ดาว 5 3 ดาวเนี่ยประหยัดไฟไม่เท่ากัน อันนี้ประหยัดไฟเบอร์ 5 2 ดาวนี่คือถือว่าดีมากนะครับประหยัดไฟนะครับเผื่อท่านผู้ชมบางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมระบบอินเวอร์เตอร์ดียังไงใช่ไหมระบบอินเวอร์เตอร์คือปกติแล้วสมัยก่อนเราจะนั่งเปิดแอร์ 20 องศาอย่างนี้แล้วกัน เราเซตไว้ 20 องศา แอร์ก็จะทำงานคอมเพรสเซอร์ก็จะปั่นบูด แล้วพอมาถึง 20 องศาหรือ 19 องศา มันปกติมันจะต้องเกินมา 1 องศานะปื๊ดเป็น 19 องศาเสร็จปั๊บเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดนิ่งเลย แล้วก็จะมีแค่ลมออกมาเรื่อยๆลมเย็นอยู่แหละเพราะคอยล์มันยังเย็นอยู่ แล้วก็สักพักหนึ่งไปอุณหภูมิก็จะไต่ขึ้นเพราะแอร์จะหยุดทำงานสร้างความเย็นแล้ว พออุณหภูมิเกิน 20 องศาแอร์ก็จะสตาร์ทใหม่ปื้อทำความเย็นใหม่ แต่พอเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมีหลาย speed เขาปรับได้มันจูนได้ก็คือช่วงที่แอร์ตอนนี้เราเซฟไว้ที่ 20 องศา แต่อุณหภูมิอยู่ 28 ก็จะปั่นเต็มที่เลย พออุณหภูมิเริ่มถึง 23 ก็จะเริ่มลดหน่อย ลดความเร็วลงหน่อยเพื่อสร้างความเย็นไม่ต้องเร็วมากเพื่อให้มันตกลงมา 22 ช้าๆ 21 ช้าๆ แล้วพอมาถึง 20 เนี่ยเขาก็จะทำงานอยู่นะ ยังสร้างความเย็นอยู่ อันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าไม่มีอินเวอร์เตอร์เนี่ยหยุดไปแล้วนะ แต่มีอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือจะสร้างความเย็นอยู่ แล้วทำให้ความเย็นเนี่ยคงที่ที่ 20 องศาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดคอมเพรสเซอร์ มันดีตรงที่พอเรานั่งอยู่เงี้ยเราจะไม่รู้สึกว่าบางทีตอนเราเปิดแอร์ 20 เนี่ยแอร์มันร้อน เพราะคอมเพรสเซอร์หยุดทำงาน แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มเกินมาหน่อยมันก็สร้างความเย็นใหม่ มันจะมีการเหวี่ยงในอุณหภูมิของห้องเรา แต่ระบบอินเวอร์เตอร์ประคองแบบแม่นยำมาก โดยที่เราไม่รู้สึกเลยว่าอุณหภูมิเปลี่ยน อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดไฟมาก ๆ เลย เพราะไม่ต้องทำงานแบบไร้ประสิทธิภาพ แบบระบบไม่มีอินเวอร์เตอร์คือแบบเต็มร้อยกับศูนย์นะเต็มร้อยกับศูนย์อันนี้ประคองได้เต็มร้อยก่อน แล้วก็ประคองไว้สัก 70 ก็ได้ช่วงนี้ 60 50 40 แล้วก็ประมาณสัก 10 เลี้ยงไว้ทำให้เราไม่ต้องเปลืองพลังงาน ตัวที่มีอินเวอร์เตอร์เนี่ยประหยัดไฟที่สุดแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ห้องผมเนี่ยก็ประมาณสัก6คูณ5เมตร แต่ว่าตรงนู้นน่ะตรงบันไดผมท่านผู้ชมมันจะไกลมาก ถ้าเราขีดเส้นตรงจากแอร์ผมไปถึงสุดขอบตรงนู้นเนี่ยก็จะประมาณสัก 10 เมตร พอมาใช้ระบบแอร์รุ่นนี้ช่องลมของเขาเนี่ยส่งแอร์ไปได้ถึง 17 เมตร เป็นระบบ Jet Flow ครับท่านผู้ชม ไกลมาก คือไปอยู่ตรงนู้นยังเย็นอ่ะผมขึ้นมาจากบันไดผมยังตกใจเฮ้ยโอ้โหเย็นมาก ถ้าท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมนะครับท่านผู้ชมจะใช้ระบบนี้ระบบ High Power <laughs> แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้นะครับผมจะบอกให้ว่าระบบนี้มีความสำคัญมาก เคยไหมสมมุติว่าเราต้องพาแขกมาที่บ้านและแอร์ร้อนต้องเปิดแอร์รอแป๊บนึงนะครับหรือว่าเราพาสาวมาที่บ้านแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหตอนนี้อารมณ์กำลังร้อนเลยนะครับเราต้องเปิดแอร์ให้เย็นที่สุดแล้วเราต้องรอแอร์นานมากกว่าจะเย็นได้ที่อุณหภูมิที่เราต้องการท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับแอร์รุ่นนี้มี 2 วิธีที่ท่านผู้ชมทำได้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแอปของเขาเราเปิดแอร์ไว้ก่อนกลับบ้านได้ แอปนี้เจ๋งมาก เปิดแอร์ปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวเรามาพูดนะครับ แต่เรามีระบบนี้ระบบ High Power คือปุ่มตรงนี้ High HI เรากลับมาบ้านเปิดแอร์เสร็จปั๊บเรากดปุ่มนี้เลย พอเรากดปุ่ม High เนี่ยจะทำให้ความเย็นของแอร์เหมือนแอร์ทำ Overdrive อะเหมือนระบบสปอร์ตในรถยนต์อะใน 15 นาทีห้องคุณจะเย็นตามอุณหภูมิที่คุณเซตเลยคือดีมาก แล้วก็ในยุคนี้นะครับ เรามี PM 2.5 มันเป็นเรื่องธรรมดาของเราแล้วที่ไม่ควรทำให้ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีระบบช่วยเรื่อง PM 2.5 ดี ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องกรองอากาศ เครื่องฟอกอากาศอะไรก็ตามนะครับดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอคุณมีแอร์ที่มี nano filter ที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้เนี่ยมันช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 ท่านผู้ชมคิดว่าในบ้านเราไม่มีใช่ป่ะ อยู่แต่ข้างนอกใช่ไหมไม่จริงนะท่านผู้ชม มันเข้ามาทางรูเล็ก ๆ ได้เพราะว่ามันเล็กมาก แต่ว่า Air Mitsubishi Heavy Duty รุ่นนี้มีครับ มันมีแผ่นฟอกอากาศ Nano Filter นะครับ ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 แล้วเขายังมี Anti Allergy กับ Activated Carbon ด้วยนะครับ ช่วยกระจัดพวกสารก่อภูมิแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกละอองเกสร พวกอะไรที่มันเกิดขึ้น พวกฝุ่น พวกนี้ที่มันทำให้เราเกิดภูมิแพ้นะครับเขาจะมีตัวกรองของมันด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆ เพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้บ่อยมาก แล้วท่านผู้ชมผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมเป็นบ่อยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนั้นเหมือนกัน เพราะเขากรองพวกนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ Activated Carbon ก็จะเป็นพวกแบบกินสกปรกกินแบบทำอาหารเสร็จปั๊บเอามาม่าขึ้นมากินบนห้องอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเขาก็จะมีตัวช่วยดับกลิ่นด้วยนะครับ ความชื้นพวกลาพวกอะไรเนี้ยก็จะถูกกำจัดให้หมดนะครับ แล้วเขาก็มีระบบ Safe Clean ที่ช่วยกำจัดความชื้นออกจากคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็ทำให้คอยล์เย็นแห้งเนี่ยก็จะทำให้ป้องกันเรื่องเชื้อราที่เกิดขึ้นในเครื่องแอร์ด้วย อันนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก เราไปโรงแรมผมเห็นหลายที่เลยนะ ผมเป็นคนบ้านะท่านผู้ชม ผมไปต่างจังหวัดอย่างแรกผมทำเลยนะ ผมขึ้นไปเปิดแอร์ดูก่อนว่าแอร์สกปรกไหมผมเอาที่กรองออกไปเป็นล้างในห้องน้ำก่อนขัดเลย แล้วก็เอามาใส่ แล้วผมเช็คเลยว่าแอร์มีเชื้อรานู่นนี่ไหม ถ้ามีผมเปลี่ยนห้องเลย คือมันมี
ไม่ได้ทำแค่ห้องพี่ด้วยนะ
ทำทุกห้อง เพราะว่าผมเป็นช่างแอร์ในตำนานอะพูดง่ายๆ ผมไม่เล็กนะครับ นั่นแหละ เพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วมันมีเรื่องพวกนี้บ่อยมาก เพราะพอเราปิดแอร์ไปเสร็จปั๊บคอยล์เย็นมันเย็นอยู่ มันเป็นมีความชื้นอยู่แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นดองอยู่อย่างนั้นนะทำให้เกิดเชื้อโรคเกิดเชื้อราได้ง่ายมาก อันตรายมากๆเลย อันนี้เช็คดีๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมี Air Mitsu Heavy Duty ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่เกิดขึ้น แล้วก็ 24 ชั่วโมงไอออนนะครับ สร้างประจุลบ 24 ชั่วโมงเลย สบายใจ บางคนที่ซื้อแอร์เนี่ยก็ต้องอยากรู้ว่าใช้คอยล์ทองแดงไหมใช้คอยล์ทองแดงนะครับ คอยล์ทองแดงแท้ เคลือบด้วยสารพิเศษ Bluefin ด้วยนะครับ คอยล์ทองแดงดียังไงท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม อย่างแรกเลยคือทน อย่างที่ 2 คือเสียซ่อมได้ ถ้าเป็นคอยล์อลูมิเนียมเนี่ยเสียซ่อมยากมาก แต่คอยล์ทองแดงเนี่ยอุดได้ อันนี้เผื่อไว้ แล้วก็ลดการกัดกร่อน แล้วก็การเกิดคราบสนิมด้วยครับอ๋อแล้วก็มีแอปในสมาร์ทโฟนท่านผู้ชม อันนี้ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ ตอนแอร์เขามาติดเขาบอกผมผมรู้สึกชอบมาก เราเข้าไปในแอปนะครับ คือเขาจะบอกอุณหภูมิเลยว่าตอนนี้ห้องเราอ่ะอยู่ประมาณเท่าไหร่อย่างตอนนี้อุณหภูมิอยู่ 25.5 องศา แล้วก็ผมตั้งแอร์ไว้ที่ 18 องศา อันนี้คือดีมาก เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าห้องเรายังไม่ถึงอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะ ปิดเปิดแอร์เดี๋ยวผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเลย ดูนะ ผมจะกดปิดนะ ปิดแล้ว มันดียังไง มันดีตรงที่ อุ้ยลืมปิดแอร์ ปิดเลย หรือว่ากำลังจะถึงบ้านแล้วว่ะซื้อของกับข้าววันนี้จะทำกับข้าวกินกับแฟนโห happy แน่นอน เผื่อโชคดีคืนนี้ กด เปิด นี่ เปิดแล้วนะครับ อันนี้คือจุดที่ดีมาก สะดวกโคตรๆ แล้วก็เราเข้าไปเนี่ย มันจะมีหลายระบบนะครับ จะมี auto นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้ากดเรากด auto ไว้เนี่ย แอร์ก็จะทำงานเป็นระบบที่เหมาะสมกับห้องเรา ห้องเราชื้นแอร์ก็จะปรับเป็น dry ในช่วงที่แอร์เย็นพอแล้ว คือแอร์มันฉลาดมากนะครับ มันไม่ได้อยู่ดีจะไปแบบปรับ dry เพื่อลดความชื้นโดยที่ห้องร้อนอยู่ จะทำให้ห้องเย็นก่อน แล้วห้องชื้นอยู่โอเค ตอนนี้มีเวลาที่ห้องเนี่ยยังเย็นอยู่ก็จะปรับเป็นระบบ dry ให้ แล้วก็กลับมา cool ใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสบายมากถ้าท่านผู้ชมแบบอยากจะประหยัดไฟด้วยผสมกับอยากที่จะให้แอร์เขาตัดสินให้ทุกอย่างก็ได้ cool เย็นสุดนะครับ heat ไม่ต้องไปใช้นะครับ เพราะบ้านเราร้อนอยู่แล้วนะครับแฟนก็คือระบบที่เปิดเป็นพัดลมเฉยๆเปิดแค่ลมไม่ทำความเย็นประหยัดไฟเหมือนกันถ่ายเทอากาศในบ้านเฉยๆนะครับ dry ก็คือระบบที่ลดความชื้น ควรใช้อย่างต่ำส่วนตัวผมที่ผมใช้อาทิตย์ละครั้งนะครับแล้วก็เพิ่ม speed ของพัดลมได้เนี่ยผมเพิ่มไปแล้ว แล้วก็ผมใช้ระบบ 3D Auto ที่ปรับได้ทุกอย่างแทนรีโมทได้เลยครับท่านผู้ชม
รีโมทหายทำไง
รีโมทหายทำไงก็ใช้แอป แต่แนะนำไปซื้อรีโมทใหม่ด้วยนะไม่แพงนะครับ แต่ก็ใช้แอปได้อยู่ ระหว่างรอรีโมทใหม่ไง แอร์รุ่นนี้นะครับคือ Mitsubishi Heavy Duty Yuki Series นะครับที่ติดมาใหม่ รับประกันถึง 5 ปีทุกชิ้นส่วน และรับสิทธิพิเศษนะครับ ประกันเพิ่มอีก 1 ปีด้วย ก็เป็น 6 ปีนะครับ ถ้าซื้อวันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนะครับ แล้วก็พิเศษกว่าเดิมนะท่านผู้ชมก็ลุ้นตั๋ว Exclusive Trip นะครับ เที่ยวฮอกไกโด 5 วัน 3 คืนจำนวน 10 รางวัลนะครับ รางวัลละ 2 ที่นั่ง แล้วก็มีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับปลายปีนี้ รวมมูลค่ามากกว่า1,700,000 บาทครับ แค่ซื้อเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty นะครับท่านผู้ชมช่องทางไหนก็ได้ แล้วก็ลงทะเบียนผ่าน Line แอด Mitsubishi Heavy Duty ด้านล่างนี้นะครับ ภายในวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ เลือกใช้ Air Mitsubishi Heavy Duty เพราะว่าทนมากใช้มานานแล้วนะครับ ทนจริงๆ พังโคตรยากนะครับ นวัตกรรมของเขาเนี่ยดีจริง ๆ นะครับ ลองดูได้ในช่วงแอร์ร้อนๆเอ้ยในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ใช้แอร์ดีๆ ดีกว่านะครับทำให้เรารู้สึกหัวร้อนน้อยลง
จ้า